ประเด็นดราม่าอีกแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่ง เอิ้นฮักนางเอกน้อย ตอนนี้เพิ่นทะลุไป2ล้านแล้วพี่น้องยอดวิว2ล้านแล้ว เรื่องมันเกิดอยู่ว่าพี่น้องคะ ข่อยนั่งไลฟ์อยู่ดีๆนั่งไลฟ์เป็นกำลังใจให้น้อง ดันยอดวิว ดันไทม์ไลน์น้องบอกเลยว่า ข่อยบ่มีส่วนใดส่วนเสียอีหยังเลยพี่น้องคะถึงยอดวิวเพิ่นจะขึ้นหรือบ่ขึ้นข่อยบ่มีส่วนใดส่วนเสีย แต่ว่า เป็นหยังข่อยคือเลือกมาดันเพิ่นข่อยสิเลือกดันคนอื่นก็ได้สิเลือกดัน วงที่ มีนักร้องเสียงดีๆ เสียงดีกว่านี้หน้าตาดี กว่าน้องก็ได้ แต่ข่อยบ่เลือก คือบอกแล้วว่าข่อยเลือกข่อยบ่ฮู้คือกันว่า อธิบายออกมาเป็นคำเว้าบ่ได้ว่าเป็นหยังคือต้อง มาฟังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อมาสนับสนุนบอสโจ มาสนับสนุน น้องอุ๋งอิ๋งเด้อมาเป็น FC น้องเปิดฮัก เปิดใจเปิดฮักแล้ว หัวใจ FC หัวใจฟูๆแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบว่าคอมเมนต์ที่แบบ เฮ็ดให้เฮาแบบ จิตตกไป แต่ก็บ่อยากเก็บมาคิดดอกมื้อนี้ว่าให้ข่อยว่า FC คือมาน้อยแท้พะนะมื้อนี้พะนะพี่น้องคะ ข่อยก็งงคือกันพี่น้องคะ ข่อยบ่ได้ถึงว่า FC จะมาน้อยมาหลายมาหลายข่อยก็ดีใจ มาน้อยแต่เพิ่นก็ยังเข้ามาข่อยก็ดีใจคือเก่าข่อยบ่ได้มายเลยข่อยบ่ได้มายเลยการที่ข่อยมานั่งขึ้นไลฟ์ขึ้นเว้า มาสนับสนุนน้องมาเว้าให้กำลังใจน้องมีแต่สิ่งดีๆเด้อค่ะบ่เคยเอาน้องมาเว้าในทางเสียๆหายๆแต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบว่าเข้ามาแบบมาเว้าแบบนี้แบบบ่ให้กำลังใจกันน่ะนะ มาเว้าบ่ให้กำลังใจถึงว่าบ่มี FC เข้ามาให้กำลังใจข่อยก็บ่เป็นหยังข่อยก็ยังเว้าเรื่องน้องต่อไปข่อยก็ยังเอาประเด็นน้องข่อยก็ยังดันเพลงเพิ่นต่อไป ตอนนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยของเฮาพี่น้องขึ้นไป2ล้านแล้วเฮาหยุดบ่ได้เด้อค่ะ FC ห้ามแผ่วแผ่วบ่ได้ค่ะกะดันต่อนั่นแหละค่ะพี่น้องแบบเป็นประเด็นอีหลีพี่น้องคะแบบ จะมีแบบประเภทหนึ่งที่แบบว่าเห็นคนอื่นได้ดีกว่าบ่ได้หรือว่าเห็นคนอื่นแบบ เฮ็ดอีหยังเกินหน้าเกินตาแล้วได้ดีเจ้าของบ่ได้เป็นจั่งซี้บ่ค่ะแม่นบ่คะพี่น้องที่แบบ คอมเมนต์ดีๆก็ได้พี่น้องอย่ามาคอมเมนต์ใส่ข่อยจั่งซี้เอ้าอีหลีเด้อค่ะเพิ่นคอมเมนต์เดียวแล้วเพิ่นก็หายออกไปเลยจั่งซี้แหมค่ะข่อยก็งงคือกันเฮ็ดแบบ ก็เฮ็ดให้ข่อย เขวคือกันแต่ว่าก็บ่อยากข่อยก็บ่อยากเก็บมาเอามาคิดน่ะพี่น้องคะ ก็คือคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจก็หลาย ที่ มีเอฟซีต่างแดน บ่ว่าทางเกาหลี ทางยุโรป ทางเมืองไทย เข้ามาใหม่ๆ เข้ามาให้กำลังใจข้อยก็หลายคือกัน มื้อนี้ข้อยก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ ท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจแม่สมศรีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพราะว่าบอกแล้วว่าฮักน้อง สนับสนุนน้อง รักในเสียงเพลง ฮักในกลอนลำนี่แบบมีแต่ม่วน มีแต่ม่วน มีแต่ม่วน แต่ว่าถ้าเจอแบบนี้บอกเลยว่าไปค่ะ ไปไกลๆ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้พี่น้องค่ะ สำหรับบ้านนี้ ดัน ดันสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดันอุ๋งอิ๋ง ดันบอสโจค่ะ อิหยังมาขวางก็บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเจอแบบ เจอคอมเมนต์บ่ดี ขออนุญาตบอกไว้ก่อน ขออนุญาตบล็อกเลยค่ะ จะบล็อกเลย จะเอาลงหลุมเลยค่ะ จะบ่ให้แบบมาข้องแวะ บ่ให้เข้ามาอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ มาส่ำนี่แหละพี่น้องค่ะ ข้อยแบบอัดอั้นตันใจหลาย มื้อนี้ข้อยอัดอั้นตันใจอีหลี บ่อยากจะแบบว่าเอามาเป็นประเด็น เอามาเว้า แต่มันก็แบบว่า เอ๊ะ ต้องเว้าให้ได้อะ ต้องเว้าให้ได้ เดี๋ยวเขาก็สิเข้ามาอีก ถ้าเขาเข้ามาอีก ก็สิขออนุญาตบล็อก สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่แม่สมศรีขึ้นไลฟ์ เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ มาน้อยมาหลาย แม่สมศรีก็ขอบคุณอยู่แล้ว เฮาบ่มายอยู่แล้ว เพราะเฮาฮู้อยู่แล้วว่า เอฟซีเพิ่นมีเป็นหมื่นเป็นแสน เอฟซีเพิ่น เอฟซียืนหนึ่ง เพิ่นมีสิทธิ์เลือกว่าเพิ่นจะเข้ามาบ้านใด เฮาบ่ได้ไปว่า เอ๊ะ บ่ได้ไปจ่ม บ่ได้ไปน้อยใจว่า มื้อนี้เอฟซีเข้ามาน้อย มื้อนี้เอฟซีเข้ามาหลาย บ่เป็นหยัง แม่สมศรีบ่มายค่ะ บ่เข้ามาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง บ่ได้แบบว่าไปนั่งเสียใจว่ามื้อนี้เอฟซีบ่เข้ามาเด้อ แต่สำหรับเพื่อนๆ พี่ที่เข้ามาให้กำลังใจ แม่สมศรีกราบขอบพระคุณหลายๆ ถ้าใช้คำเว้าผิดพลาดประการใด ในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ไปดันกันต่อให้ฮอด 3 ล้าน 3 ล้านวิวมื้อนี้ดันต่อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ดัน ดัน ดัน